สวัสดีครับ พบกับผมตั้ม ที เค สอง นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะฮะ เจ้าสุดยอดรถ เอส ยู วี ของ Toyota นะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เขาเรียกว่ายอดขายดีมากๆเลยนะฮะ เป็น best seller นะครับนะครับของวงการรถยนต์เมืองไทยเลยนะฮะ จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นอกจากเจ้า Toyota Fortuner นะครับ หน้าแชมป์ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบสอง นะครับ เหตุผลที่คนนิยมเนี่ยนะฮะมากมายหลายเหตุผลด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราเร่งนะฮะดีมากนะครับ สอง เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ดีเซลจะ ขึ้นชื่อในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ สาม ก็คือเบาะเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ตอน สาม แถว จะมีแอร์ประจำตัวทุกตำแหน่งนะครับ และนั่งได้ เจ็ด ที่นั่งนะครับ สามารถทำให้เราเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยไปได้ทั้งครอบครัว เจ็ด คนเลยทีเดียว และด้วยอัตราเร่งของมันเนี่ยจะทำให้มันประหยัดเวลามากๆ คือเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บเลยนะครับ ป้ายแดงตัวนี้อยู่ประมาณล้านสี่ล้านห้าแต่เดี๋ยวสำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะลดราคาให้ แต่ก่อนที่จะไปถึงราคาโปรโมชั่น เดี๋ยวเราพาดูองค์ประกอบส่วนต่างๆของรถคันนี้กันก่อนครับ ว่ามันเจ๋งมันดีมันฮอตมันแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูได้เลยครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ ไฟหน้าคู่หน้าตัวนี้นะฮะ กระจกมองข้างก็จะมีกระจกไฟเลี้ยวนะครับ ยางนี้เป็นยางอ่า Bridgestone Dueler นะฮะปี สองพันสิบแปด นะครับ ดอกก็คือยังเต็มอยู่เลยนะครับ นะครับ กระจกไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้มีระบบ cruise control ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองกุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะ immobilizer มีสัญญาณการขโมยหมด ตัวนี้นะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้หมดนะฮะ รถเพิ่งเข้ามานะฮะ อาจจะมีรอยแตกรอยอะไรนิดหน่อย นะครับแอร์แบ็กก็มีครบนะครับแอร์แบ็กสี่ลูกนะฮะ หน้าจอ ดี วี ดี touch screen แอร์ auto multifunction พวงมาลัย cruise control นะครับ ครบหมดนะฮะ หน้าจอ optical ด้วยนะครับ สวยงามมากๆนะฮะ ลายไม้ครบนะครับ ลายไม้ครบเลย แอร์สามตอนด้วยนะฮะ อันนี้เบาะเป็นเบาะหนังอย่างดีของ Toyota นะครับ เร็วขณะเข้าโค้งด้วยนะครับ คือ วี เอส ซี นะฮะ คือระบบควบคุมความเร็วขณะเข้าโค้งนะฮะ Vehicle Stable Control นะครับ รุ่น V ก็คือตัวท็อปนะฮะ ของเครื่องดีเซล อ่า เปิดฝากระโปรงกันเลย ตัวนี้นะครับเป็นเบาะสามตอนนะครับเบาะนี้สามารถพับได้ด้วยนะครับอ่าพับได้หมดเลย นะครับตัวนี้เราก็ยกนะฮะ เกี่ยวกับตรงนี้มันก็จะได้พื้นที่เก็บของมากขึ้นนะครับ ยกไม่ยากนะครับตัวนี้อ่าแล้วก็แขวนแค่นี้เอง มันก็จะกว้างนะฮะ พาไปลองขับก่อนว่าเป็นยังไง วันนี้ถนนค่อนข้างรถเยอะนิดนึงอ่าลองเหยียบดูเลยนะฮะ โหคือเหยียบนิดเดียวคือแบบพุ่งเลยนะฮะ ตัวนี้หน้าจอจะเป็นหน้าจอเรืองแสงนะฮะเป็นออปติตอนด้วยนะครับเวลาเราลงอุโมงค์หรืออะไรต่างๆก็คือจะเรืองแสงตลอดเวลาจะทำให้เรามองเห็นหน้าปัดตลอดนะฮะลดการเกิดอันตรายได้นะครับ ขับดีมากๆเลยครับเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันว่าโปรโมชั่นวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับรับประกันว่าเด็ดแน่นอน นะครับสำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้และต้องการเป็นเจ้าของรถคันนี้นะฮะปกติหน้าร้านนะครับเราขายแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจากป้ายแดงเนี่ยราคาหนึ่งล้านประมาณล้านห้าล้านหกนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแต่สำหรับท่านที่เห็นคลิปนี้และกดแชร์ออกไปสามารถนำมาแลกรับส่วนลดมูลค่า สามหมื่น บาทเลยคันนี้เหลือแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับยังไม่พอนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้ออกรถเองไม่เป็นไรนะครับท่านนะครับแนะนำลูกค้ามาให้เรานะฮะเราให้ค่าแนะนำไปเลย หนึ่งหมื่น บาทแต่ท่านต้องแจ้งเราก่อนนะครับเราจะได้จัดโปรโมชั่นจัดราคาจัดค่าแนะนำให้ถูกนะครับสำหรับวันนี้นะฮะใครอยากได้คันนี้นะครับก็โทรหาผมได้เลยนะฮะเหลือแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองใครที่อยากดูรีวิวรถรุ่นไหนๆนะฮะเราจะมารีวิวให้ดูสามารถคอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย